ทำอย่างไรให้ชีวิตไม่ต้องซับซ้อน แนวทางการจัดระเบียบชีวิตเพื่อลดความวุ่นวาย และความซับซ้อน ลองพิจารณาดังนี้ สำรวจสาเหตุของความซับซ้อนในชีวิต ความซับซ้อนที่เกิดจากภาระหน้าที่ความกังวล หรือสิ่งรอบข้าง จัดลำดับความสำคัญเน้นการเลือกสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเช่นครอบครัวสุขภาพและความสุขส่วนตัวและปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น มุ่งเน้นการใช้ชีวิตแบบมินิมอลิซึม ลดสิ่งของที่ไม่จำเป็นใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และสร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่ยุ่งเหยิง ฝึกการใช้สติ และการปล่อยวาง การดำเนินชีวิตมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องเผชิญการใช้สติในชีวิตประจำวันและการปล่อยวางความคาดหวังที่เป็นไปไม่ได้ ปรับมุมมองชีวิตมองหาความสุขจากสิ่งเล็กๆรอบตัว โดยไม่ต้องไล่ล่าความสำเร็จที่มากเกินไป บทความนี้น่าจะช่วยให้ผู้ฟังของคุณได้แนวทางที่ปฏิบัติได้จริง และส่งเสริมความสุขและความสงบในชีวิตประจำวัน อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่จะช่วยให้ชีวิตคุณสุขสงบยิ่งขึ้น